สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมาชมนะครับ บอกถึงว่าพระนะครับที่มีคราบกรุนะครับที่เป็นคราบออกไซด์แบบนี้นะครับที่ เดิมๆนะครับ ว่าทำไมถึงแพงนะครับหนึ่งเลยนะครับ จุดประสงค์ที่ คนเขากล้าซื้อแบบนี้ที่แพงเพราะอะไรรู้ครับ หนึ่งเลยดูง่ายมาก พอดูง่ายปุ๊บเนี่ยก็กล้าเสี่ยงที่จะจ่ายเงินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับ นี่ครับคราบหอยทากเดินนะครับ นี่เนื้อ ตรงนี้ก็จะเห็นเนื้อชัดหน่อย สำหรับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่คราบเยอะมากนะครับคราบเยอะมากนะครับอ่ะ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับ อย่างองค์เนี้ยองค์นี้ก็จะมีคราบน้อยนะครับ สวย นะครับ แต่ก็ดูง่ายนะครับ นี่กระแสโลหะนะครับ ความร้อนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ โลหะหลอมเหลวต่างกันก็จะขึ้นเป็นชั้นๆเป็นกระแส นี่ก็รอยเป็นรอยประกบพิมพ์ที่หรือว่าพิมพ์ที่แยะ ออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ที่ดำๆหน่อยนะครับ มาดูสีทองทองแห้งๆบ้าง นะครับนี่ก็จะเป็นทองทอง คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับให้พี่ๆได้เห็นมากกว่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ที่3นะครับที่ผม พอมีเวลานะครับส่องให้พี่ๆชม นะครับ นี่ องค์นี้ก็ยังมีเหลือดินให้เราได้เห็นนะครับ โซนก็จะเป็นโซนที่แก่เนื้อทองนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ส่องเราจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าเนื้อพระเนี่ย เป็นเนื้อแบบไหน เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่จะเนื้อจะไม่เป็นสูตรตายตัวนะพี่ เนื้อมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ เพราะว่าโลหะ ไม่ได้แบบมีสูตรเป๊ะๆที่เขา ทำออกมานะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับพี่ๆ ส่วนตัวแล้วผมจะเลือกที่แบบที่คุ้นตาผมแล้วก็ดูง่าย ดูง่ายสำหรับพี่ๆชอบสำหรับพี่ๆมันคนละแบบกันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ เล่นแบบนั้นนะครับ แต่ผมเนี่ยเห็นพระตั้งแต่วันแรกผมก็จะเลือกอะไรที่มันคุ้นตาอะไรที่มันแปลกใหม่ เราก็ช่วงนี้เราเลือกได้เนาะเราก็เลือกที่มัน คุ้นตาที่มันสวยๆสำหรับเรา มันจบดีครับ นี่ ตะไบก็คือความเก่าไม่ใช่ตะไบใหม่ นี่นะครับ พระก็จะมีหลาย นี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยมากนะครับสวยนะครับ ดูหน้าตา จะเป็นโซนที่แก่น้ำทองทั้งหมดเลย โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็น พี่ลองสังเกตนะว่า สีเนี่ยมันมาจากข้างใน นะดูนี่เริ่มออกแดงๆเห็นไหม แต่องค์นี้ดินเยอะไปหน่อยนะครับแต่ผมก็ ยังไม่อยากจะล้างให้มันให้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวผมมีโอกาส เผื่อใครจะซื้อก็ให้เขาไปล้าง นะครับ ล้างในที่นี้ก็คือ ล้างแค่ดินออกนะครับให้เหลือบ้างให้เหลือบ้าง นะครับมันดูง่ายดีนะครับสำหรับคนที่จำดินได้ นะครับมันดูง่ายดี เราไม่ส่องเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าพระองค์เนี้ย เป็นเนื้อที่แบบนะ ทองแบบนี้นะครับไม่มีใครรู้เลยนะ แต่ถ้าเป็นโซนเนี้ยโซนพวกเนี้ยจะเป็นโซนที่แบบว่า ผิวหนานะจากที่ผมดูนะครับผิวจะหนา เห็นไหม ผิวจะหนา พยายามจะจับหาจุดที่ นะ ที่แบบว่าชัดที่สุดกล้องมันจับค่อนข้างยาก นี่ สนิมด้านในที่ออกแดงๆใช่ไหม ผมไม่มั่นใจนะว่าผิวพระเนี่ย มันเกิดจากการที่เขาลมดำมา หรือว่าลมน้ำตาลชุบน้ำยาอะไรมาหรือเปล่า แต่มันเหมือนจะสีเกิดจากธรรมชาติมากๆเลยนะครับ สีที่เกิดจากธรรมชาติที่แบบดำก็ดำธรรมชาติเลย เห็นไหม เพราะบางองค์มันเป็นสีที่แบบว่า ไม่ส่องมองไม่เห็นนะครับ ดูดิ ก็จริงๆก็แทบทุกองค์แหละนะครับ ถ้าไม่ส่องนี่ ดูไม่ออกเลยนะครับ แต่ใครที่พระที่บ้านนะครับส่องแล้วนะครับ มันไม่เป็นแบบนี้ก็นะครับ ก็อย่าเพิ่ง วิตกกังวลนะครับว่า ของเราเองเก๊หรือเปล่านะครับ ศึกษาให้มันนะครับ อะไรครอบๆดูก่อนว่าเฮ้ย อะไรที่มันไม่มีหรือว่ามันไม่มีแบบที่ เขามีกันเลยเนี่ยนะไม่มีแบบที่ นะครับพระแท้มีเลยเนี่ยนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามันมีพอมีจุดที่เรา มองว่ามันแท้นะครับจงเชื่อมั่นใน ความรู้สึกตัวเองนะครับ พยายามอย่าไปส่งพระให้ใครดูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับ จะพูดดีไหมนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งอย่างคือนะครับ ไม่มีใครนะครับบอกว่าพระตัวเองเก๋นะครับ ไม่มีใครบอกหรอกนะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้อ้ำกำลังขายเก๊อยู่นะ พี่ๆซื้อได้เลยนะเก๊แต่ว่าผมเก๊เหมือน มีใครพูดไหมครับมันไม่มีใครพูดได้หรอกนะว่าเราขายเก๊นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องศึกษาให้พี่รู้ด้วยตนเอง การที่รู้ด้วยตนเองนะครับดีที่สุดนะครับส่วนถ้า ให้คนอื่นบอกนั้นนะครับมันบางทีเขาบอกเนี่ยถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอย่างสมมุติบางคนมาถามผมเนี่ย ตอบถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วิเคราะห์เองเลยพี่ๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อก็เริ่มแดงๆแล้วเนาะเห็นไหม สนิมต่างๆที่เกิดจากด้านในนะครับโลหะเสื่อมสภาพ นะครับ อุ้ย คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยแบบมีสาระอะไรมากมายพี่ อาจจะเป็นส่องดีกว่านะครับนึกเพลินๆนะครับ สำหรับคนที่เขาไม่มีพระส่องจะได้ส่องนะครับ หรือว่าหลายๆท่านอยากจะส่องดูไปพร้อมกันว่ามันมีแบบนี้ไหมอะไรอย่างงี้ นะครับเห็นไหมพี่แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่มีสูตรตายตัวเลย นะครับอย่าวิตกกังวลนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนที่พระที่ โอ้โห ฟอร์มแบบสวยๆดูง่ายเนี่ย ฟอร์มพวกนี้จะเป็นพระที่แบบว่า ราคาแพงนะพี่นะ ราคาแพงในอนาคตหรือแม้แต่ตอนเนี้ย คนก็กล้าซื้อที่จะนะครับ คือมั่นใจว่าเฮ้ยก็ของผมแท้ ผมขายแพง คนซื้อก็บอกว่ากูก็ยอมจ่ายเพราะว่า พระองค์ดูง่ายอะไรเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ กำลังเล่นพระที่ไม่ค่อยดูถึงแท้แต่ดูยากเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไป นะครับ แต่ใครที่มีพระ ดูยากก็อย่าไปวิตกกังวลมากพี่ๆนะครับ อย่าไปวิตกกังวลนะครับ นี่ก็ ฐานเตี้ยก็สวยนะ ตอนแรกผมก็กะส่องอันเดียวเนี่ย ผมกะจะส่องภายใน1นาทีเนี่ย นะครับ ทีนี้ไม่อยู่แล้วแหละนะครับ ส่องไปก็เพลินนะพี่นะ เผื่อพี่ๆดู พี่ๆจะเพลินไปกับผมด้วยนะครับ เฮ้ย ทองอะไร <laughs> ตกใจเลย เห็นไหม มีทอง อุ้ย องค์นี้มีปาก อุ้ย มีดินด้วยนะครับ มีดิน ไอ้แดงๆน่าจะเป็นคราบที่โอ่งของโอ่งนะ ที่แตกออกมา แล้วก็หินก็จะเป็นหินแดงๆขาวๆนะครับ สีจะเป็นสีเฉพาะเลยนะ สีมันจะมองออกเลยว่า นะครับ นี่ก็คือฐานเตี้ย ลองสังเกตนะ พระที่ผมเอามาส่องให้เนี่ย จะเป็นพระโซนที่ดูง่ายหมดเลยนะครับ เพราะเราเน้นดูให้มันง่ายไว้ นะครับ คราบกรุนะครับ สีผิวนะครับ มันจะไม่หนีกันมากนะครับ เนื้อเนี่ยดีทั้งหมดเลยนะพี่ เนื้อของพระปิดตาก็ดีมากนะพี่นะ พระรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะนะครับ บางคนเข็มแทงไม่เข้าอ่ะ นะครับ ต้องขอกันเลยทีเดียวว่าให้แทงเข้า อะไรเงี้ย เพื่อรักษาตัวบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ บางคนรถชนอะไรเงี้ยแคล้วคลาด อย่างองค์นี้ผมล้าง ตอนแรกเป็นองค์ที่ดำเลยนะ ผมอยากจะลองล้างองค์ดำดู ว่าล้างออกมาผิวมันจะเป็นยังไงนะครับ สรุปก็คือเป็นแบบนี้ เก่าไหมครับ นะครับเก่าไหมครับพี่ๆนี่ไหมโลหะต่างๆนี่ นี่เห็นไหม กระแสของโลหะก็คือโลหะจะไม่ ได้แบบว่า เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหม ปึ๊บนี่ ชัดเลยนะครับ อย่างองค์นี้ผมล้างออกนะ ผมล้างเองนะครับพี่ดูคราบขี้ว่าวที่เป็นเม็ดๆนะพุนๆเห็นไหม รูๆนั่นนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ล้างเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ นี่นะครับ รอยมือต่างๆรอยตะไบที่เป็นตะไบเก่า เพลินดีนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ส่องพระแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อแก่ทองนะทองสำริดนะครับ ทองผสมอะนะครับทองเนื้อผสมอะแหละ ผสมอะไรเยอะไปหมดนะครับไม่มีใครรู้สูตรตายตัวได้นะครับแต่เห็นออกไซด์ที่ ออกมาก็จะเป็นสีประจำของแร่เขา นะครับ เนี่ยพี่ดูดิ พระที่เป็นโลหะแบบเนี้ย อย่างองค์นี้เนี่ยการเสื่อมสภาพเนี่ยสีมันออกมาจากด้านในนะครับ ไม่ใช่ว่า มีใครไปทำผิวนะ ดูลึกๆนะครับโลหะผสมกันใน แต่ละออกไซด์ต่างๆนั้นมันก็จะสีต่างกันไป นะครับ บัฟ นะครับสนุกนะครับเพลินนะครับใครที่ดูตามไปก็นะครับ คอมเมนต์กันได้นะพี่นะคอมเมนต์กันได้นะครับเห็นไหม นี่ก็จะเป็น นี่รอยตะไบต่างๆนะครับ ตะไบก็เริ่มมีรอยผุก่อนแล้วนะพี่นะ ตะไบก็เริ่มมีรอยผุก่อนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับประมาณนี้เนาะที่ผมมาส่องให้ชมก็ส่องพระที่มีเนี่ยนะครับส่องพระที่มีอยู่ตอนแรกกะส่ององค์เดียวนะครับกะส่องเพื่อให้พี่ๆเห็นเนี่ยพระเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็เลยส่องมาหลายองค์เลยลามไปถึงพระล้างด้วยอะไรด้วยนะครับ จะเป็นโซนที่มีองค์ไหนที่ดำมีองค์นี้จะเป็นโซนที่ดำนะครับ องค์เนื้อจะเป็นแก่ทองสำริดหมดเลย แต่ผมทิ้งดินเดิมไว้ให้นี่องค์นี้จะเป็นองค์ดำผมจะทิ้งดินเดิมไว้ให้พี่เห็นนะครับ ส่วนใครที่เช่าหรืออะไรเงี้ยพี่จะไปล้างเองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็นะครับบอกว่าที่ผมมาส่องเนี่ยนะคงมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้อะไรมากนะครับ ลองส่องดูเนื้อเพื่อเป็นเพลินแล้วกันนะครับสวัสดีครับ